พื้นที่ที่มีความสำคัญด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงอีกพื้นที่หนึ่งของประเทศก็คือที่เขาแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ที่อยู่ด้านหลังผมนี้ก็คือรีสอร์ทสตาร์โอเวอร์ซี ซึ่งมีการก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกองทัพเรือ ล่าสุดมีการตรวจสอบจากปปช.และจากฐานทัพเรือสัตหีบก็พบว่าการก่อสร้างในครั้งนี้เอกชนได้มีการขออนุญาตใช้พื้นที่จริงแต่ฐานทัพเรือสัตหีบยังไม่อนุญาตแต่มีการลักลอบก่อสร้างจนแล้วเสร็จและโฆษณาในโซเชียลมีเดียว่าสามารถเข้าไปพักในจุดแห่งนี้ได้ ต่อมามีการตรวจสอบนะครับและยืนยันว่าการก่อสร้างในครั้งนี้เป็นการก่อสร้างที่ไม่ได้รับอนุญาตและที่สำคัญก็คือพื้นที่ตรงจุดนี้ เป็นจุดยุทธศาสตร์ความสำคัญด้านความมั่นคงของกองทัพเรือ ทำให้ปปช.ลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมกันกับฐานทัพเรือภาคที่ 3 เพื่อที่จะให้ท้องถิ่นนั้นดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดกับผู้บุกรุกรายนี้ครับ เหนือแนวปะการังขึ้นไปบนยอดเขาแสมสารที่นี่เป็นที่ตั้งของรีสอร์ทสตาร์โอเวอร์ซีที่ซุ่มก่อสร้างในช่วงโควิดและเปิดตัวต่อสาธารณชนเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ด้วยการโปรโมทผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาพัก ภายในรีสอร์ทมีทั้งหมด 6 หลังก่อสร้างด้วยตู้คอนเทนเนอร์ห้องพักแบบแคปซูล แต่ละหลังมีสระว่ายน้ำส่วนตัว ค่าเช่าห้องละ 15,000 บาทในคืนวันธรรมดา และ 18,000 บาทสำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์ ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่ารีสอร์ทแห่งนี้บุกรุกพื้นที่ยอดเขาแสมสารหรือไม่ ข้อมูลแผนกที่ดินกองอสังหาริมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบ ตรวจสอบแล้วพบว่าเมื่อประมาณปี 2562 มีสุภาพสตรีสัญชาติไทยใช้นามสกุลโจ ซื้อที่ราชพัสดุจป 3902 แปลงหมายเลขทะเบียนชบ 481 ตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี พื้นที่ 4 ไร่ 2 งาน 54 ตารางวา ต่อมาจากจ่าทหารเรือรายหนึ่ง จากนั้นนำมาขอเช่ากับธนารักษ์จังหวัดชลบุรี ระบุวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยและทำการเกษตร ผลการพิจารณาของกองบัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบพบว่าการขอใช้พื้นที่ไม่ผ่านหลักเกณฑ์และอยู่ในพื้นที่ที่กองทัพเรือสงวนสิทธิ์เขตปลอดภัยในทางราชการทหาร
ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ซึ่งที่พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยทางทหารนะครับและมีพระราชกฤษฎีกานะครับ พื้นที่หวงห้าม ดังกล่าวนะครับ 2479 แล้ว 2536 นะครับ พื้นที่ดังกล่าวก็ไม่สามารถนะครับอนุญาตได้เป็นพื้นที่ นะครับพื้นที่สูงนะครับตั้งจากการตรวจสอบ นะครับ ก็ในเรื่องความมั่นคง
หลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ 1 สิงหาคม 2565 ฐานทัพเรือสัตหีบ มีหนังสือแจ้งผู้ขอเช่าให้หยุดการดำเนินการใดๆจนกว่าจะได้รับความยินยอมจากกองทัพเรือ และยังได้มีหนังสือถึงนายกอบต.แสมสารให้ตรวจสอบดูแลรับผิดชอบในการปลูกสร้างในพื้นที่ของตน
และในส่วนของ Star Overseas เนี่ยครับก็ไม่ได้มีการเข้ามาแจ้งตั้งแต่ต้น ถามว่าเราเห็นไหมในเบื้องต้นนะเราไม่เห็นหรอกครับเพราะว่าจากทางเข้าก็เห็นอยู่จะบอกว่าสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตอย่างเงี้ยมันไม่ได้เห็นได้ง่ายๆถ้าสมมติว่าพื้นที่ทั้งหมด 2,000 ไร่ที่เราดูแลใช่ไหมครับถ้าไม่มีการมาแจ้งหรือการขนย้ายมาเนี่ยอันนี้มันเป็นแบบสำเร็จ ลักษณะถ้าอย่างการก่อสร้างฐานรากเนี่ย ผมคิดว่าไม่มีใครเห็นแน่นอนขึ้นไปสร้างข้างบนเนี่ย เพราะเราจะเห็นจากด้านทะเลอย่างเดียวอันนี้เราไม่ทราบล่วงหน้าแน่แต่วันที่เราทราบเราก็ทราบไปพร้อมกับทางฐานทัพเรือครับเราก็เข้าไปดำเนินการระงับพร้อมกัน
สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรีลงพื้นที่เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2566 และทราบว่ากองทัพเรือได้สั่งการให้ระงับการก่อสร้างและหยุดการดำเนินการพร้อมสั่งรื้อถอนภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคม 2566 ซึ่งครบกำหนดไปแล้วเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2566 แต่ฝ่ายผู้ประกอบการยื่นอุทธรณ์คำสั่งโดยคัดค้านว่ารีสอร์ทของตนไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างตามนิยามของพรบควบคุมอาคาร
แล้วไอ้สิ่งปลูกสร้างที่ไปสร้าง บนเขา เราได้ดำเนินการอะไรบ้าง ผมทราบว่า ทางอบต.ท่าน ได้มีคำสั่ง ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร แต่เขาก็โต้แย้งว่ามันไม่ใช่อาคาร ซึ่งจากการที่เราไปสืบค้นข้อมูลเนี่ยมันมีหนังสือของกรมโยธาธิการและผังเมือง ที่มท 0710/7912 ลงวันที่ 2 สิงหาคม 2559 ได้ให้ความเห็นนะครับว่าการนำตู้คอนเทนเนอร์หลายตู้มาวางบนเสาตอม่อและก่อสร้างหลังคาปกคลุมตู้คอนเทนเนอร์มีบันไดสำหรับขึ้นลงระหว่างพื้นดินกับพื้นตู้คอนเทนเนอร์และใช้เป็นบ้านพักที่ได้มีการออกเลขที่บ้านอย่างถูกต้องอะไรก็ว่าไป เป็นสิ่งปลูกสร้างที่สามารถเข้าใช้สอยได้จึงถือเป็นคำนิยามคำว่าอาคารตามพรบควบคุมอาคาร
เมื่อเจ้าของรีสอร์ทยังดื้อแพ่งกองทัพเรือสัตหีบจึงเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.สัตหีบเลขที่ 0064 ลงวันที่ 10 มีนาคม 2566 และมีหนังสือถึงนายกอบต.แสมสารขอให้ตรวจสอบการขออนุญาตปลูกสร้างอาคารรวมทั้งมีหนังสือถึงการไฟฟ้าตรวจสอบการขอใช้ไฟฟ้าในรีสอร์ท ซึ่งต่อมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มารื้อถอนหม้อแปลงของรีสอร์ทดังกล่าวไปแล้ว ขณะเดียวกันฐานทัพเรือสัตหีบได้รายงานไปยังกองทัพเรือเพื่อหารือกับกรมพระธรรมนูญฟ้องร้องทางแพ่งและขอให้ศาลสั่งรื้อถอนรีสอร์ทดังกล่าวขณะนี้เรื่องอยู่ระหว่างการพิจารณาของกองทัพเรือ
แต่ครั้งนี้นะครับ กองทัพเรือยังไม่อนุญาตให้เช่า นะตั้งแต่แรกนะเราก็ได้แจ้งเตือนทาง ท้องถิ่นไปให้กำกับดูแลในเรื่องดังกล่าวนะครับแต่ก็ยังผู้ เจ้าของก็ยังฝ่าฝืนนะครับ และหลีกเลี่ยงนะครับในเรื่องของการก่อสร้างเป็นตู้คอนเทนเนอร์บ้างตามที่บรรยายได้กล่าวไปนะครับ
กรณีรีสอร์ทสตาร์โอเวอร์ซีชมรมผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวและที่พักแสมสาร ไม่ต้องการให้นำชาวบ้านผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวและที่พักแสมสารไปเกี่ยวข้องเพราะไม่ใช่ผู้บุกรุก
ในเคสเนี่ยที่อยู่บนเขาหรืออยู่บนที่พื้นที่ที่มันไม่เหมาะสม นะฮะเป็นพื้นที่ที่ ขออนุญาตก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ลาดชันมาก ถ้าเขามีปัญหา จะมาเอาชาวบ้านที่อยู่ ไปร่วมทำแบบว่า ไม่ถูกต้องด้วยเนี่ยผมไม่เห็นด้วย เพราะชาวบ้านเนี่ยก็อยู่พื้นเพมาข้างหน้าแล้ว แล้วก็ทางการเขาก็ อนุญาตนะครับก็เห็นด้วยก็ไม่ใช่มันพื้นที่เรามาบุกรุกหรือว่าพื้นที่เราเป็นพื้นที่ที่ พิเศษอย่างเนี้ยนะครับ ก็ผมว่าเอาชาวบ้านเป็นตัวประกันเนี่ยผมว่าไม่เห็นด้วยเรื่องนี้ไม่เห็นด้วย
การเปลี่ยนแปลงนามสกุลจากนามสกุลโจกลับมาใช้นามสกุลเดิมและย้ายทะเบียนบ้านจากเชียงใหม่มาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีก่อนยื่นอุทธรณ์คำสั่งรื้อถอนเพียง1วัน แม้เป็นข้อสงสัยแต่ยังไม่มีหลักฐานใดๆว่าเธอคนนี้เป็นนอมินีหรือไม่
วันที่เขามายื่นตอนที่ขออุทธรณ์เนี่ยวันแรกเขาเป็นโจใช่ไหมครับพอเรามาดูเอกสารพออีก มายื่นอีกทีเปลี่ยนนามสกุลเดี๋ยวผมไม่ทราบว่าลองเปิดให้ดูหน่อย เป็นนามสกุลไทยเนี่ยแหละครับ
ปัจจุบันรีสอร์ทแห่งนี้ติดป้ายปิดกิจการไว้หน้าประตูทางเข้าแต่กรณีนี้ปปช.มองว่าการที่มีผู้นำเอาที่ราชการสงวนห่วงห้ามไปใช้ส่วนตัวและแสวงหารายได้ถือว่าไม่ถูกต้อง
ก็พบว่าได้มีการไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีในกรณีบุกรุกพื้นที่ในเขตราชพัสดุซึ่งอยู่ในความครอบครองของกองทัพเรือ นอกจากนั้นก็ได้มีการประสานงานไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคืออบต.แสมสารเนี่ยนะครับเพื่อให้มีการดำเนินการตรวจสอบว่าพื้นที่ดังกล่าวที่มีการก่อสร้างโรงแรมเนี่ยนะครับที่เป็นแคปซูลเนี่ยนะครับมีการขอใบอนุญาตหรือไม่ ซึ่งก็ปรากฏว่าไม่มีใบอนุญาตนะครับ ทางอบต.แสมสารเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการแจ้งให้ทาง ผู้บุกรุกทราบนะครับเพื่อให้ดำเนินการแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาติดตาม แต่ก็ยังไม่ถือว่ามีการรื้อถอนออกไป ในเรื่องที่มีการดำเนินการปลูกสร้างอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นการลุกล้ำที่หลวงปปช.เองเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันเป็นประโยชน์สาธารณะ นะครับ คนที่จะใช้พื้นที่นี้ได้คือประชาชนสาธารณะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ทางราชการคัดสงวนห่วงห้ามเอาไว้เนี่ยเป็นที่ป่าไม้เพื่อประโยชน์ของทางสาธารณะหรือประโยชน์ของทางราชการ การที่อยู่ๆเอาไปใช้ในส่วนตัวแล้วไปเก็บนะครับเป็นค่าเช่าโรงแรมค่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อแสวงหารายได้เนี่ยมันก็ไม่ถูกต้อง
และทั้งหมดนี้ก็คือสืบสวนความจริงประจำสัปดาห์นี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube สืบสวนความจริง และรวมถึงติดตามทางช่องทาง www.nationtv.tv วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ